สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ ใครคนที่เขารู้ใจตัวเองแล้วว่าคุณสำคัญขนาดไหน เขาเป็นใคร ตอนนี้เขารู้ใจตัวเองแล้ว เขาเป็นใคร เขารู้ใจตัวเองแล้วว่าคุณสำคัญสำหรับเขามากๆนะเขารู้แล้ว ณ ตอนนี้เขาเป็นใคร ขอมั่นหมาย ขอแต่งงาน เขาจะพัฒนาความรักไปกับคุณ เขาจะมาขอความรัก ขอมั่นหมาย ขอแต่งงาน ทำอย่างไรได้อย่างนั้น เขาทำอย่างไรกับคุณไว้ เขากำลังได้รับผลอย่างนั้น เขารู้แล้วว่าคุณสำคัญสำหรับเขามากๆ ตอนนี้เขากำลังอยู่ในความเจ็บ ทำให้คุณเจ็บ เขากำลังได้รับความเจ็บ เนี่ย ทำอย่าง ทำอย่างไรกับคุณไว้ เขาได้รับผลอย่างนั้น ผิดหวังเสียใจ จะมาขอความรัก ขอมั่นหมาย ขอแต่งงาน เตรียมพร้อม เขาวางแผนชีวิตแล้ว เตรียมพร้อม ที่จะสร้างครอบครัวกับคุณ ณ ตอนนี้ ขึ้นโรงขึ้นศาล แต่คุณกับเขาดูมีอุปสรรคปัญหากันนะ เกี่ยวข้องกับกฎหมาย แยกจากกันแล้ว คนที่คุณสร้างครอบครัว วางแผนชีวิตที่ผ่านมา แต่ แต่เขาทำให้คุณเจ็บน่ะ เจ็บมากน้อยอยู่ที่คุณและเขาแต่เขาเจ็บยิ่งกว่าคุณ เขารู้ เขารู้แล้วว่าคุณสำคัญ แต่เขาจะทำอย่างไร เฝ้ามองคุณอยู่ เขาเฝ้ามองคุณ แอบส่องแอบมองคุณ โดยที่คุณไม่รู้ เนี่ย ดูนิ่งๆ ส่องมองคุณอยู่ว่าคุณเป็นอย่างไร ทำอะไรอยู่ เพราะดูตัวเขาเองเนี่ย มีอุปสรรคปัญหา หรือเขาตัวเขาเองกำลังอยู่ในอุปสรรคปัญหา เรื่องของเขาอะ ชีวิตเขาอะ เพราะเขาทำอย่างไรได้อย่างนั้น ขึ้นโรงขึ้นศาล อุปสรรค ต้องหาทางออก ปรึกษาผู้รู้ ถ้ามองอีกด้าน หรือคุณกับเขาที่ผ่านมา ที่เหมือนมีอุปสรรคปัญหา คนที่คุณ คุณวางแผนชีวิต ใช้ชีวิตร่วมกัน แต่เขาทำร้ายคุณน่ะ รอ รอไปด้วยกัน การรอคอย ถ้าเป็นคนที่คุณรอเขาอยู่นะ รักเขาห่วงใยเขา แล้วจะทำอย่างไร แต่ตัวเขาเองอ่ะ รออะ รอคุณนะ ตอนเนี้ย รอ รอที่จะขอมั่นหมาย ขอแต่งงานพัฒนาความรักไปกับคุณ หรือบางคนบางท่านคุณก็รอเขาเหมือนกัน คุณสำคัญสำหรับเขา คุณดีกับเขา คุณรักเขาอ่ะ มอบรักที่ดีให้เขา แต่เขาอ่ะ ทำอย่างไรกับคุณอ่ะ เขากำลังได้รับผลละ แต่ตอนนี้คุณก็ใช้ชีวิตของคุณ เขาก็ใช้ชีวิตของเขา รักไม่ได้ รักที่ไม่สมหวัง รักกันไม่ได้ แต่เขาเตรียมพร้อมละ ที่จะหาทางออก จากรักไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ ให้เป็นไปได้ อยู่ที่คุณ คุณอยู่ในความทรงจำเขา เขาไม่เคยลืมคุณเลย ที่คุณดีกับเขา ห่วงใยเขา ที่เขาเขาทำให้คุณเจ็บ ที่คุณกับเขาไม่เข้าใจกัน แต่ตอนนี้เขารู้แล้ว คุณสำคัญสำหรับหัวใจเขามากๆ เขาไม่เคยลืมคุณ แล้วเขาก็รอคุณ เขาจะมาขอแต่งงานขอมั่นหมาย แล้วเขาก็ส่องมองคุณ ล้อเลียน เขามีสิ่งที่ต้องแคร์ต้องทำต้องรับผิดชอบ กตเวทีเขาจะมาตอบแทนคุณที่คุณดีกับเขา แต่ตอนนี้ถ้ามองดูตัวเขาแล้ว เขารู้ใจตัวเองแล้วว่าคุณสำคัญสำหรับเขามากๆ มากขนาดไหนอ่ะ เขารู้อยู่ แต่เขาอ่ะ มากๆอ่ะ แต่รักไม่ได้อ่ะ แต่เขาจะมาขอ ตัวเขาเองนะ ตอนเนี้ย เขาจะคบกับคุณ ให้คุณรักเขา เขารักคุณ แต่เขาทำอย่างไรได้อย่างนั้น ทำอะไรไม่ได้ แต่เขาก็เตรียมพร้อมเนี่ย วางแผนชีวิตที่จะสร้างครอบครัวกับคุณ มีคุณอยู่เคียงข้างเขาเฝ้ามองคุณ แต่ดูเหมือนเขารู้สึกความคิดความรู้สึกเขาอะมีแต่คุณนะไม่เคยลืม แต่เขาก็เตรียมพร้อมแล้วเขาก็รอ เอาถ้ามองเรื่องราว เรื่องราวความรักระหว่างคุณกับเขา เป็นรักที่ แล้วจะสมหวังไหม ก็อยู่ที่คุณ หาทางออก แล้วก็ไม่เคยลืม แต่ถ้าคุณ ถ้าบางคนบางท่านคุณยังรักเขาอยู่ รอเขาอยู่ แต่ตัวเขาเองรอคุณ รอที่จะสมหวัง ไม่เคยลืม แล้วคุณรอเขาอยู่ คุณก็ไม่เคยลืมเขา แต่ตอนนี้ยังไม่สมหวัง คุณก็ใช้ชีวิตของคุณ เขาก็ใช้ชีวิตของเขา เขาจะมาตอบแทนคุณ แต่เขาแอบส่องแอบมองคุณนะ โดยที่คุณไม่รู้นะ แล้วเรามาดูว่าความรักของคุณเป็นอย่างไร เพราะตัวเขาเองอ่ะ เขารอแล้วก็วางแผนชีวิต วางแผนว่า จะสร้างครอบครัวกับคุณ เนี่ยเขาจะมาขอมั่นหมายขอแต่งงานกับคุณอ่ะ ตัวคุณเองนิ่ง พระนารายณ์บรรทมสินธุ์ พักผ่อนดูแลหัวใจคุณ ดูแลตัวคุณ มีความสุข แล้วมองดูแล้วคุณก็เหนื่อยกับความรักนะ บางทีคุณก็อยากเหมือนจะมีความรักสร้างครอบครัว บางครั้งคุณก็เหนื่อยกับความรักอยู่เป็นโสด มีความสุขกับความเป็นโสด บางครั้งคุณก็รักเขา บางครั้งคุณก็จะให้อภัย บางครั้งคุณก็จะไม่ให้อภัยเขาได้ นะ เพราะคุณนิ่งอะ คิด อยู่ที่ตัวคุณเอง ว่า ว่าคุณจะตัดสินใจทำอะไร แล้วจะสมหวังได้ดังที่คุณคิดคุณปรารถนาคุณต้องการ เพราะคุณมากด้วย ความรู้ความสามารถเรื่องความรักคิดแต่คุณใช้เวลา เหมือนที่จะคบกับใครอ่ะ คุณ คุณจะเลือกคบ แล้วใช้เวลาความรัก ความรักคุณ แล้วจะเป็นอย่างไรอ่ะ อยู่ที่คุณนะ ใบแรก หนุมานกับนางเบญจกาย รักที่รวดเร็วนะ คุณตกหลุมรักเขารวดเร็ว แล้วมีอุปสรรคปัญหาที่รวดเร็ว คุณดูแล เอาใจใส่เขา ห่วงใยเขา รักคุณมาก เขารัก คุณน่ะ ห่วงใยเขามากๆ ดีกับเขา ตอนนี้เขารู้แล้วว่าคุณน่ะ เป็นคนที่ใช่ อ้าว แม่หมอ ล่วง ใบนี้อยากล่วงมา ใช้เหตุและผล คิดพินิจพิจารณา ตัดสินใจ ชั่งใจ อยู่ที่คุณนะ ตอนนี้คุณเลือก เลือกความรักแบบพิถีพิถัน เพื่อตอกย้ำความมั่นใจมั่นคงในอนาคต คุณใช้เหตุผล รักที่ยุติธรรม คุณถือตาชั่ง มุ่งมั่นก้าวไปข้างหน้าละ แล้วคุณเลือกความรักแบบพิถีพิถันน่ะ ตอกย้ำความมั่นใจมั่นคง ในอนาคต เลือกความรักไว้สูงและสมบูรณ์แบบ ต้องได้ดังที่คุณคิด เขาต้องดีพร้อมเหมาะสมสำหรับคุณ ต้อง ต้องเหมือนคุณมีแผนวางแผนไว้ละ ถ้า ถ้าคุณจะมีความรัก ต้อง ต้องได้ดังที่คุณคิด หรือใครที่จะกลับมา คนที่เขารู้หัวใจแล้ว รู้แล้วว่าคุณ สำคัญสำหรับเขา เขารักคุณมากอ่ะ ดีเขา ดีกับเขาแค่ไหนเนี่ย เขาต้อง ต้องได้ดังที่คุณคิด อยู่ในกฎเกณฑ์ระเบียบที่คุณวางไว้ มั่นคง เนี่ย คุณจะพบกับความสุขความมั่นคงสำเร็จสมหวัง ได้ดังที่คุณคิด ความรักมีอุปสรรคปัญหาก่อน ชีวิตคุณมีอุปสรรคปัญหาก่อน ในที่สุดก็จะสมหวังด้วยความมั่นคง ในชีวิตในความรักนะ เพราะใบนี้พูดถึงความมั่นคง จะพบกับความสำเร็จสมหวัง มุ่งมั่นตั้งใจไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคขวางน้ำ นะ เมื่อคุณรักเขา เขารู้เข้าใจแล้วว่าคุณน่ะมีความมั่นคงดีกับเขาห่วงใยเขา เพราะคุณเป็นคนที่ทำอะไรแล้ว ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคปัญหาใจดีใจกว้างเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่จริงใจตรงไปตรงมา นะ สมหวังอยู่ที่คุณตัดสินใจอยู่ที่คุณเลือก เรามาดูวันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณ หมายเลขห้า หมายเลขยี่สิบห้า หมายเลขสิบเอ็ด หมายเลขเก้า หมายเลขสิบ หรือไม่ก็เกิด ราศีสิงห์ หรือเกิดเดือนสิงหาคม หรือไม่ก็เกิดราศีตุล หรือเกิดเดือนตุลาคม หรือไม่ก็เกิดปีมะโรง เขารู้ใจตัวเองแล้วว่าคุณสำคัญ เขาจะมาขอมั่นหมาย ขอแต่งงาน พัฒนาความรักไปกับคุณ ส่องมองคุณ พลังของคุณเอง คุณใช้เหตุผล อยู่ที่คุณตัดสินใจแล้วเรามาดูความรักเขาเป็นอย่างไร เขาจะทำอย่างไร เปลี่ยนแปลงปรับปรุงไปในทางที่ดีละ พระพิฆเนศทรงหนู เคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงปรับปรุงเริ่มต้นใหม่ ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคปัญหา เขาไม่อยู่นิ่งเฉย กุมารทอง เขาว่าคุณคือคนที่ใช่นะ เขารอคอยได้ แล้วการเจริญเติบโต ความรักที่ซื่อสัตย์มั่นคงจริงใจ ตอนนี้ โดดเดี่ยว เดียวดาย ทุกข์ทรมานใจ กว่าจะเข้าใจ กว่าจะสมหวังนางสีดา มีอุปสรรคมากมายก่อน แต่ในที่สุดก็จะสมหวังได้ กว่าจะสมหวัง กว่าจะเข้าใจ อุป- มีอุปสรรค กว่าเขาจะเข้าใจตัวเอง ฮะ แล้วเขาก็นั่งอยู่ เขาก็คิดอยู่คนเดียว ว่าจะทำอย่างไร พระแม่คงคา ใจดีใจกว้าง เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มองการไกล สรุป พระเทวฤาษี เขาจะพูดเดินทางติดต่อสื่อสารมาหาคุณนะ ความรักเขาอ่ะ ใบนี้ก็ใช้เวลา นี่ก็ใช้เวลา แต่ก็จะสมหวัง แต่ใช้เวลาก่อน มีอุปสรรคขวางน้ำ เพราะตัวเขาเองอ่ะ เขารู้อ่ะ เขารู้แล้วตอนนี้ แต่เขาก็ยังทำอะไรไม่ได้นะ อันนี้ต้องศึกษาเรียนรู้ เดินทางติดต่อสื่อสารมาหาอดทนรอคอยได้ ค้นหาทางออก เรื่องงานเขาเงินเขาประสบผลสำเร็จ แต่เรื่องความรักใช้เวลา เพราะ แล้วก็รอคอย เขารอ ตัวเขาเองรอได้ อดทน มานะพยายาม ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเขา รู้ใจตัวเองแล้ว แต่สำหรับสัจธรรมอะที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ แม่หมอจับเพิ่มอีกใบ เขาเหมือนอยากสื่อสารติดต่อสื่อสารมาหากำลังคิดศึกษาเรียนรู้หาทางออก เพราะใบนี้พูดถึงมากด้วยความรู้ แล้วเปลี่ยนแปลงไปแล้ว เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีแล้วชีวิตเขา ความรักเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงปรับปรุงใหม่ตัวเขาเองผลักดันให้ให้ชีวิตให้ความรักสมหวัง นะเรียนรู้ แต่ยังนิ่งอ่ะ นางสีดา แต่ก็จะสมหวัง แต่ก็ใช้เวลา พร้อมที่จะฝ่าฟันอุปสรรคขวางน้ำ ชาละวัน ไก่ทองปราบชาละวัน เอาชนะใจคุณ เอาชนะปัญหา แต่เขาไม่รู้จะไปทางซ้ายทางขวา เขาดูอึดอัดมาก ตอนนี้หาทางออกไม่ได้ แต่ด้วยตัวเขาเองต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเขา แต่เขาก็เปลี่ยนแปลงปรับปรุงละ เนี่ย เขาว่าคุณกับเขาเป็นคู่กัน แต่ก็ยังอ่อนไหวกับชะตากรรม รักที่อยู่ในศีลธรรมอันดีด้วยความรักที่มั่นคง เขาจะเอาชนะใจคุณ เนี่ยดูเขาทุกข์นะ เรียกหาแตกต่างไกลห่างนิ่ง รู้แล้วว่าคุณสำคัญสำหรับหัวใจเขา แต่ดูเหมือน เหมือนเขาอะว่าคุณจะ จะไม่ให้อภัยเขาดูยากที่จะสมหวัง เขาจะทำอย่างไรอีก รักที่ยังไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้ เขารักอยู่ในห้วงแห่งความรักความเสน่หา ซับซ้อน อืม แต่ในที่สุดก็สมหวังนะ แต่ใช้เวลาพยายามสามเนี่ย ใบนี้ก็พูดถึงเวลานี่ก็เวลาสรุป แต่ก็อยู่ที่คุณ แต่ความรักคุณจะมั่นคง ได้ดังที่คุณคิดอยู่ที่คุณตัดสินใจ ไม่ว่าคุณเลือกตัดสินใจแล้วคุณจะสมหวัง เพราะคุณใช้เหตุผลน่ะ ถือแต่ช่างพินิจพิจารณา เพราะที่ผ่านมารักรวดเร็ว แล้วก็ผิดหวังรวดเร็ว ทำให้คุณเรียนรู้ ทำให้คุณเข้าใจ แล้วคุณก็จะ เนี่ยไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคขวางน้ำ ในการตัดสินใจ ดูคุณจะไม่ให้อภัยง่ายๆนะ เขารู้ ว่าคุณสำคัญสำหรับเขาขนาดไหน เรามาดูวันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับเขา หมายเลขหนึ่ง หมายเลขสิบเอ็ด หมายเลขสิบ หมายเลขสาม หมายเลขสิบเก้า หรือไม่ก็เกิดราศีกุมและเกิดเดือนกุมภาพันธ์ หรือไม่ก็เกิดราศีกัน หรือเกิดเดือนกันยายน หรือไม่ก็เกิดปีจอ หรือไม่ก็เกิดปีชวด เรามาดูว่า เขา จะทำอย่างไร คิดอย่างไร รู้สึกอย่างไร เขาจะทำอย่างไรกับคุณ แต่เขาไม่ยอมแพ้นะ แต่เรามาดูความรู้สึกนึกคิดเขาอีก เพราะเขารอ เราจะขอแต่งงานขอมั่นหมาย นะ ส่องมองคุณ เตรียมพร้อมวางแผนชีวิต แม้จะใช้เวลา ณ ตอนนี้ยังรักไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้ นี่ก็รอคอย เพราะยามสามเนี่ยก็รักไม่ได้ นี่ก็ใช้เวลา เขาก็จะอดทน เรามาดูซ้ำอีกว่าเขาคิดอย่างไรตัวเขาเองเนี่ย เขาอยากให้คุณร่วมมือกับเขา สร้างครอบครัวที่อบอุ่น พ่อแม่ลูก สร้างครอบครัวกับคุณ คิดอย่างไรกับคุณ คุณเบิกบานน่ะ คุณอยู่ในหัวใจเขา เขาอยากอยู่ในหัวใจคุณ หัวใจคุณมีเขา หัวใจเขามีคุณ ให้คุณร่วมมือกับเขา ความรู้สึกเขาอะ จะทำอย่างไร ต้องเลือก เขาอยากให้คุณเลือกเขา แล้วเขาก็มีทางเลือกมากมายเนี่ย เขาเลือกคุณ เขาอยากให้คุณเลือกเขาด้วย อยากให้คุณร่วมมือกับเขา เลือกเขา รักเขา อีกสองใบ รักพลิกล็อกเนี่ย พลิกล็อกได้ จากร้ายกลายเป็นดี จากดีเป็นร้าย พลิกล็อกได้ตลอดเวลา แต่เขาว่าเขารู้หัวใจตัวเองแล้ว แล้วเขาว่ารักนี้จะพลิกล็อกจากที่เขาว่าคุณจะไม่รักเขา แล้วคุณกลับมารักเขาได้ จากที่เขาไม่รักคุณ จากเขาที่เขาไม่เข้าใจหัวใจตัวเอง แต่เขารู้หัวใจอะ แต่เขาก็รักคุณ แต่พลิกล็อกอะ พลิกล็อกมารู้หัวใจเข้าใจ เขาจะเลือกคุณ อยากให้คุณเลือกเขา สรุปมาสองใบ หลบเต่าช้า ช้า ค่อยคิด ค่อยแก้ไข เขาขอเวลาใช้เวลา แม้จะช้า แม้จะใช้เวลา เขาก็จะอดทน เพราะต้องการความรักความมั่นคงใบนี้ก็อยากออกมา มาแล้วก็ไป เขาต้องการความมั่นคง รักที่มั่นคง และเขานำความมั่นคงมาให้คุณ ความรู้สึกเขา เขาเลือกคุณ รักคุณ เขาจะอดทน แม้จะใช้เวลานานเพียงไร เขาก็จะรอ ก็จะรัก รักคุณจะเอาชนะใจคุณ แต่ตอนนี้ดูเขานิ่งอะ เต่า แล้วก็แอบส่องแอบมอง เรามาดูว่า ให้ไพ่จักรวาลจะบอกอะไรกับคุณ แต่ก็อยู่ที่คุณเลือกคุณตัดสินใจ จักรวาลบอกว่าอย่างไร เขารู้ใจตัวเองแล้วว่าคุณสำคัญขนาดไหน แต่รักไม่ได้ เขาทำอย่างไร เขากำลังได้รับผลอย่างนั้น หาข้อมูลเชิงลึก ความเข้าใจเป็นผลของภูมิปัญญา จงมีทัศนคติในการเรียนรู้เนี่ยหนังสือ คุณเรียนรู้ เรียนรู้เข้าใจในความรัก แล้วคุณก็จะมีข้อมูลมีความรู้เกี่ยวกับความรัก เรียนรู้จากอดีตที่ผ่านมาปัจจุบันเพื่อที่ดีในอนาคตเนี่ยเป็นบทเรียนให้คุณเรียนรู้เข้าใจชีวิต เพราะมีอุปสรรคขวางหนามปล่อยวางแล้วคุณจะสมหวังเกิดขึ้น ได้สำรับปาฏิหาริย์ ปาฏิหาริย์มีอยู่ทุกหนทุกแห่ง จงมีความศรัทธา ให้คุณมีศรัทธาในความรัก ศรัทธาในหัวใจคุณ ศรัทธาแล้วคุณจะสมหวังพบปาฏิหาริย์ สมหวังรักที่ดี คุณจะพบเจอกับปาฏิหาริย์ เหมือนไพ่บอกว่าปาฏิหาริย์ความรักที่ดีเกิดขึ้นกับคุณ คุณจะสมหวังดังที่คุณคิด จงให้เมื่อคุณมีศรัทธาในความรักที่ดี เรื่องราวดีๆก็จะเข้ามาในชีวิตคุณ ค่ะ ขอบคุณการกดติดตาม ซับสไครบ์ ไลค์ แชร์ ขอบคุณที่ผ่านมา และขอบคุณล่วงหน้าด้วยค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ